สูตรสมุนไพรแก้อาการเลือดข้น ลดความดันโลหิตสูงบำรุงหัวใจ ด้วยน้ำสับปะรดกับใบโหระพาปั่น วันนี้นำสูตรน้ำสมุนไพรน้ำสับปะรดโหระพา มาฝากกัน สับปะรดสรรพคุณมีรสเปรี้ยวหวานจะช่วยขับปัสสาวะ ขับนิ่วขับเสมหะแก้ไอ ใบโหระพาสรรพคุณมีช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมในลำไส้ แก้ปวดประจำเดือนเป็นยาอายุวัฒนะนำมาตำใช้พอกแก้ไขข้ออักเสบวิธีทำ หนึ่ง เตรียมเนื้อสับปะรดหนึ่งหัว ใบโหระพาหนึ่งขีดและน้ำ หนึ่งทับสอง ลิตร สอง นำสับปะรดมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นขนาดพอคำรวมทั้งแกนสับปะรดด้วยค่ะ สาม นำสับปะรดและใบโหระพามาปั่นผสมน้ำ จนได้ที่แล้วกรองกากออก ดื่มได้เลย สรรพคุณของเครื่องดื่มนี้คือ หนึ่ง ทำให้เม็ดเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าได้ดีขึ้น สอง เพิ่มเม็ดเลือดแดงหากต้องการให้เพิ่มเม็ดเลือดขาว ต้องใส่แกนสับปะรดด้วย สาม ช่วยลดความดันโลหิตสูง สี่ ลดลมในตัว ห้า ช่วยแก้ไม่ให้เลือดข้นหรือหนืดเกินไป หก ช่วยบำรุงหัวใจ เจ็ด ลดอนุมูลอิสระ ทำไม่ยากนะคะสมุนไพรทั้งสองอย่างพอหาได้ง่ายในตลาดทั่วไปโหระพาบางบ้านปลูกไว้เด็ดจากต้นสดยิ่งดี แต่สับปะรดส่วนใหญ่ไม่ได้ปลูกนะคะ ถ้าสับปะรดผลใหญ่ก็แบ่งครึ่ง หากจะปั่นทุกวันหรือทำทั้งลูกไว้ดื่มมากกว่า หนึ่งวันก็ได้ค่ะสับปะรดถ้าไม่สะดวกปอกเปลือกเอง ก็ซื้อตามร้านที่ขายผลไม้ปอกให้เรียบร้อย โหระพาหนึ่งกำห้าบาทก็ได้มากพอสำหรับสับปะรดลูกใหญ่นะ